ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่ผม poomgamertv แล้วครับวันนี้เกม Valor Legends อีกเช่นเคยครับ วันนี้เราก็จะมาผ่านด่านนี้ไปด้วยกันนะครับด่านเอ่อ นักบุญซากโบราณนะครับ ไปยังเกาะ อะไรเนี่ย เกาะสาบสูญนะครับ เราจะไปเกาะสาบสูญกันนะครับ ซึ่งผมก็ได้เล่นมาแล้วครับด่านที่สามสิบสี่ครับอีกสองด่านก็จะผ่านนะครับ ซึ่งเราก็สามารถผ่านได้นะ มา เราจะผ่านไปด้วยกันนะครับ ในด่าน ด่านด่านนี้นะ อาจจะใช้เวลาไม่นานนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ พอผ่านเสร็จเดี๋ยวผมจะไปดูในร้านค้าด้วยนะครับ ว่ามันมี ของอะไรขึ้นมาเพิ่ม อีกหรือเปล่าครับ เพื่อมีไอเทมสีแดงนะ เพื่อเออเป็นเกียร์เป็น ไอเทมสวมใส่นะครับ ถ้าเกิดมีก็จะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่บทที่ ตอนนี้ผมอยู่บทที่ยี่สิบสองด่านที่สามสิบห้าแล้วนะครับ ด่านสุดท้ายนะครับจะไปด่านต่อไปได้นะ อันนี้ก็จะเป็นนักบวชหญิงนะหรือเปล่าไม่เข้าใจ คีโดนสตัน สตีฟเราล้วง carry เขาอยู่นะครับ ตอนนี้กระทาฮิวเลือดนะครับ ผมยังไม่ได้ไปเล่นในด่านไอ้นี้เลยนิยายอ่ะ <laughs> ผมยังไม่ไปเล่นสักทีแล้วเพื่อปลดล็อกอาวุธใหม่นะครับ โอเคเราก็ทำการผ่านด่าน นักบุญซากโบราณไปแล้วนะครับ ต่อไปไปเกาะสาบสูญนะครับ ไป นี่เรามาละ เดี๋ยวผมเข้ามาแล้วผมขอเล่น อีกสักสองด้าน อีกสักสองด้านนะครับ แล้วก็จะไป ตรวจในร้านค้าดูนะครับ ว่าในร้านค้ามีอะไรแบบเข้ามาใหม่หรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวเราต้องผ่านอีกสองด้านนะ เพื่อความชัวร์ ผมไม่แน่ใจว่ามันสองด่านหรือห้าด่านแล้วมันจะเปลี่ยนไหมอันนี้ผมไม่แน่ใจจริงๆนะ โอ้ เฮ้ยถ้ามันเล่นไปนะจะแพ้เหรอ โอ้โหเกือบ แดน่าช่วยเหลือไว้ครับช็อตนี้ โอ้โหตึง ตึงมากอ่ะเอาเอาด้านเดียวพอ ผมขอดูที่ร้านค้านะครับ ขอเข้าไปดูที่ร้านค้า ก็มีพวก อันนี้อยู่แล้วนะครับ มีว่องไวของอันนี้ใส่ได้ จะเป็นของนักเวท ต่อไปของร้านค้าวิญญาณ ร้านค้าวิญญาณก็ เหมือนเดิมนะ ไม่มีอะไรเปลี่ยน ร้านค้าสนามนะครับ นี่ร้านค้าสนามแล้วก็ ยังเหมือนเดิมนะครับ ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอีกเช่นเคย ร้านค้ากิ้ว เอ้ย นี่ร้านค้ากิ้วครับ เป็นเซตสีแดงมาแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็มาตั้งแต่ผมอยู่ด่านที่เอ่อบทที่ยี่สิบสองแล้วนะครับ บทที่ยี่สิบสองแล้วมันมันก็ขึ้นแล้วนะ แต่ว่ามันก็ขึ้นมาอีกนิดหน่อย โอเค ไม่เป็นไรไม่ว่ากัน ต่อไปก็อะไรเนี่ย ร้านค้าเหรียญอาณาจักรนะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมสามารถแลกตัวไหนวะ ได้ตัวไหน นี่แลกตัวนี้ก็ได้ นี่ตัวนี้ผมอยากได้มากนะครับ เป็นดีมาก แล้วก็ตัวนี้ เอ้ยผมควรปั้นตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดผมจะทำผมจะปั้นตัวนี้ แต่ว่าผมรอของอยู่ ไม่ใช่รอของหรอก ของผมได้ละ อ่า ที่เหลือก็ไม่มีนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปต่อไปผมปั้น ผมปั้นเลยดีกว่า ผมปั้น ตัวนี้เลย นี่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 
Furious wave will blow away all fields.
ปั้น ธิดาแห่ง ทะเลพิโรธนะครับ ดอริสนะครับ ผมจะปั้นดอริสนะครับ คลิปต่อไป โอเค ก็โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ